สืบเนื่องจากคลิปที่แล้วนะคะ ที่บอกว่าผู้หญิงที่เก่ง หาเงินเก่ง มีความรู้ความสามารถ มักจะไม่ประสบความสำเร็จทางด้านความรัก มักจะ เอ่อ ถูกหักหลัง ไม่ใช่ทุกคนนะ อย่าเพิ่งตกใจ แค่บอกว่าเยอะเท่านั้นเอง <laughs> เยอะ เยอะ แล้วก็ที่ครูพูดอย่างเงี้ยเพราะอะไรรู้ไหม ครูต้องการให้ผู้หญิงเก่งทุกคนก่อนจะเลือกคู่นะ อืม คุณต้องรักตัวเองเป็นหลัก คุณต้องเผื่อใจไว้ ต้องเผื่อใจว่าถ้าวันดีคืนดีเขาไม่รักคุณแล้ว เขาไปมีเมียน้อย แล้วเขาอ้างว่าคุณทำให้เขาตัวเล็ก คุณทำให้เขารู้สึกกระจอกนะ คุณจำไว้นะ มันกระจอกของมันเอง คุณไม่ได้ทำ คุณอย่ารู้สึกผิดที่คุณเก่ง มันมีผู้หญิงหลายคนนะ ต้องแกล้งโง่อะ บอกกับครูหนูต้องแกล้งโง่ใช่ไหม เขาจะได้รักหนู เฮ้ย หนูจิ้นไร้ไม้ตอกขนาดนั้นเลยเหรอวะ หนูหาผู้ชายที่เขารักหนูทั้งทั้งที่หนูไม่โง่ไม่ได้เหรอ นึกออกไหม ส่วนใหญ่ผู้หญิงเก่งเนี่ย ที่ครูพูดถึงเนี่ยนะ หลายคนที่ครูเจอเนี่ยนะ เขาเก่งแบบ เก่งแบบหาเลี้ยงตัวเองนะ สร้างเนื้อสร้างตัวด้วยตัวเองนะ ส่วนใหญ่ผู้หญิงเหล่านี้ที่ได้ผู้ชายห่วยแตก เพราะว่าเสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้ ผู้หญิงเก่ง ถ้าเจอผู้ชายเก่ง ผู้ชายเก่งเขาก็ไม่อยากได้ผู้หญิงเก่ง เอาจริงๆ ไม่รู้เหมือนกันนะ อันนี้นี่จากประสบการณ์ครู ครูอาจจะผิดก็ได้นะ แต่แต่ประสบการณ์จริงๆ ผู้ สมมติผู้หญิงหาเงินเก่ง ผู้ชายก็หาเงินเก่ง ผู้ชายที่หาเงินเก่ง ก็จะไม่อยากได้ผู้หญิงที่เก่ง เพราะว่าผู้หญิงที่เก่งจะไม่ไปดูแลเขาไง นึกออกไหม เพราะนั้นผู้ชายที่เก่งเหมือนกันน่ะ เขาจะไปเลือกผู้หญิงที่มา treat เขา มาดูแลเขา มา support ทางความรู้สึกของเขา ถูกไหมคะ นี่ผู้หญิงเก่งเนี่ย ก็ต้องการคนมา support ความรู้สึกเธอเหมือนกัน คือผู้หญิงเก่งไม่ต้องการคนมาเลี้ยงเธอ เพราะเธอเลี้ยงตัวเองได้ เธอก็เลยต้องการผู้ชายที่ เอ่อ support ความรู้สึกของเธอ ที่ยอมมา เอ่อ support เธอในเรื่องของความรู้สึก เออ เพราะฉะนั้นผู้หญิงเก่งก็เลยมักจะได้ผู้ชายที่ด้อยกว่า หมายถึงด้อย ด้อยในที่นี้คือทางด้านการเงิน ทางด้านฐานะทางการเงินอาจจะเป็นคนที่แบบ อ่า ผู้ชายที่ไม่ ไม่ค่อยประสบความสำเร็จมากนัก ปัญหามันจะเกิดขึ้นตอนนี้แหละ ถ้าผู้หญิงคนนั้นนะ เป็นคนที่มีความรักตัวเอง มีความนับถือตัวเอง มี self-esteem ดีเนี่ย ถ้าวันดีคืนดีผู้หญิงจับได้ว่าผู้ชายนะ ไปมีคนอื่น ไปมีเมียน้อย ไปอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ตัดเลิกจบ ปัญหาที่ครูเจอมันไม่ใช่แบบนั้น ส่วนใหญ่ที่ครูเจอคือผู้หญิงที่ เอ่อ เก่งเนี่ย มักจะเสียอกเสียใจ รู้สึกแย่ รู้สึกตัวเองสูญเสีย สูญเสียผู้ชายห่วยแตกคนหนึ่งเนี่ยนะ เออ ผู้ชายที่ไม่ซื่อสัตย์เนี่ยนะ ไม่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานยังไม่ว่า หาเงินไม่เก่งไม่ว่า ที่ครูว่าห่วยแตก ที่ครูว่าเนี่ยห่วยแตกตรงไม่ซื่อสัตย์ งงว่า ครูไม่ได้ว่าเขาห่วยแตกที่เขามีเงินน้อย แต่ครูว่าเขาห่วยแตกตรงที่ว่าแค่ซื่อสัตย์ก็ยังทำไม่ได้ ซึ่งผู้หญิงที่เก่งเนี่ย มีทางเลือกไง คุณมีทางเลือกที่คุณจะไป คุณตัดเขาออกไปเลย ถ้าครูเจอนะ ผู้หญิงที่เขาถูกนอกใจนะ เท่าที่ เท่าที่ครูเจอนะ ถูกนอกใจแล้วเขาออกไปไม่ได้ ออกไปจากความสัมพันธ์นี้ไม่ได้ เพราะว่าผู้หญิงคนนั้นพึ่งพาเขา พึ่งพาผู้ชาย หารายได้ไม่ได้ อยู่บ้านก็ต้องอดทน แต่ผู้หญิงเก่งมันไม่มีอะไรต้องทน คุณสามารถที่จะไปเริ่มต้นใหม่ได้เลย แต่ผู้หญิงเก่งดัน มีปม เออ มันจะมาติดปมตัวเองที่ว่า เอ่อ ผู้หญิงเก่งหลายคนตอนเด็กๆมักจะเติบโตมากับครอบครัวที่มีปัญหา ขาดรักพ่อแม่ทะเลาะกันหรืออะไรก็แล้วแต่ พ่อแม่แยกทางกันแล้วเขาคล้ายๆว่า ถ้าที่ครูเคยเจอนะ เป็นผู้หญิงที่แบบพ่อแม่แยกทางกัน พ่อมีเมียน้อยหรือก็แล้วแต่ แล้วก็ เธอปากกัดตีนถีบต่อสู้มาด้วยตัวเอง ว่างั้นเถอะ สร้างเนื้อสร้างตัวมาด้วยตัวเอง เธอก็เลยลุย เพราะฉะนั้นเนี่ย ผู้หญิงลักษณะนี้ ผู้หญิงเก่งแบบนี้จะมีลักษณะทับโดยไม่รู้ตัว ลักษณะทับ เอ่อ เขาเรียกนะ ดูห้าวห้าว ดูแกร่งแกร่ง ดูเข้มแข็ง เออ พอดูเก่ง ดูแกร่ง ดูเข้มแข็งนะ ก็จะไม่ดึงดูดผู้ชายที่เก่งเหมือนกัน ผู้ชายดี บาง บางคนกลัวด้วย บางคนแบบ เพราะว่าผู้หญิงเหล่านี้จะเป็นลักษณะพูดจาตรงไปตรงมา โผงผาง มี power โอ้โห คุณคิดดูดิ ผู้หญิงมี power อะ ผู้ชายส่วนใหญ่ไม่ชอบผู้หญิงมี power ค่ะ มันเป็น มันเป็นเรื่องของ อ่า ธรรมชาติ ผู้ชายชอบผู้หญิงที่ อ่า ส่วนใหญ่นะ ไม่ใช่ทุกคนนะ ไอ้ ไอ้ที่ครูพูดทั้งหมดเนี่ย ครูไม่ได้ฟันธงทุกคน แต่ครูพูดถึงค่าเฉลี่ยส่วนใหญ่นะ ผู้ชายส่วนใหญ่จะชอบผู้หญิงที่เชื่อฟัง เออ ผู้ชายชอบเป็นช้างเท้าหน้า ชอบเป็นผู้สั่ง ชอบมีอำนาจ ชอบอยู่เหนือผู้หญิง ผู้หญิงเก่งก็เลยคิดว่าตัวเองไม่ค่อยมีทางเลือกมากนัก พอไปเจอผู้ชายเก่ง ผู้ชายเก่งก็ไม่ชอบ นี่ดูก้าวร้าว เออ เพราะครูเป็นล่าม อันนี้ครูจะเล่าเรื่องส่วนตัวนะ อ่า ประสบการณ์ส่วนตัวที่ครูเจอมานะ มีผู้ชายที่เป็นคนอเมริกัน คนต่างชาติอะ ฝรั่งอะ เขาชอบมาหาเมียแถวๆนี้แหละ ไม่ประเทศไทยก็ประเทศเพื่อนบ้าน ด้วยความที่ตอนนั้นเขามาเรียนภาษาไทยกับครูใช่ไหม เขามาทำงานเมืองไทยเนี่ย ครูก็เลยถามอยากรู้ไงว่า เออ ทำไม เออ ยูอยู่โน่น ทำไมยูไม่เลือกเมียที่โน่น ทำไมยูมาเลือกเมียไทย รู้ไหมเขาตอบว่าไง ตอบตรงกันนะ ทั้ง เอ่อ อเมริกัน เอ่อ อเมริกันและออสเตรเลียน ตอบตรงกัน ผู้ชายอเมริกันบอกว่าผู้หญิงอเมริกันก้าวร้าว ก้าวร้าว ทำไมก้าวร้าวยังไงอะ ทำไมเขาเตะเตะต่อยเหรอไม่ใช่ ก้าวร้าวหมายถึงก้าวร้าวเพราะว่าเก่ง ปากกล้า เอ่อไม่ยอม พูดง่ายๆคือมันข่มไม่ลง แสดงว่าผู้ฝรั่งที่มาหาเอ่อ เมียทางแถบเนี้ยหน้าส่วนใหญ่น่าจะเป็น narcissist ด้วยซ้ำไป ชอบพูดง่ายอยากได้เมียที่ ประมาณแบบถอดรองเท้าให้ เอ่ออะไรอย่างเงี้ยดูแลแบบเหมือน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 เขาเป็นคนพิเศษอะไรเงี้ยเออแต่ถามว่าแบบรักโรแมนติกมีไหมมีค่ะ ครูไม่ได้ระบุว่าทุกคนนะเดี๋ยวจะหาว่าครูว่าทุกคนครูหมายถึงว่าบางคน เออ เขาจะรู้สึกว่า ผู้หญิงเอเชียเป็นช้างเท้าหลังพูดง่ายฝรั่งพวกนี้ชอบช้างเท้าหลังถึงมาหาผู้หญิงเอเชีย ในขณะที่ผู้หญิงอเมริกันเพราะเขาอยู่นิวยอร์ก <laughs> พวกพวกอยู่เมืองหลวงอ่ะผู้หญิงนึกภาพออกไหมผู้หญิงอเมริกันอ่ะใส่ชุดดำ เดิน แบบนะนักธุรกิจแบบคล่องถือโทรศัพท์แบบตุ๊บตุ๊บตุ๊บแบบเป็นแบบนะจะให้มันแบบ ดูแลสามี เอาใจใส่ไม่มี นึกออกป่ะ ผู้หญิงเก่ง จึง <laughs> จึงไม่ค่อย ประสบความสำเร็จทางด้านความรัก เรื่องมันเป็นเช่นนี้มันเป็นเช่นนั้นแหละเพราะผู้หญิงเก่งเนี่ยเอาจริงนะผู้หญิงเก่งก็อยากได้ผู้ชายเก่ง เขาก็ไม่อยากได้คนที่อ่อนกว่าเขา ไม่อยากได้คนที่แบบเออเออตามไม่ทันไม่ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะ ปรากฏว่า ผู้ชายเก่ง ก็บอกว่าผู้หญิงเก่งก้าวร้าว ข่มไม่ลงกดไม่ลงก็เลยเนี่ยผู้ชายหลายคนเป็นวิศวกรเป็นอะไรมามาทำงานมามาหาผู้หญิงไทยมาหาผู้หญิงแถวแถวแถวเนี้ย เพราะว่าเอ่อต้องการผู้หญิงที่ ยอม นะซึ่งไม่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 ใช่ผู้หญิงไทยทุกคนนะคือผู้หญิงไทยที่แบบเนี้ยที่ที่ที่เอ่อ อยากได้สามีฝรั่งอ่าก็จะแบบว่าก็ต้องยอมนะก็ต้องยอมก็ต้องยอมเป็นยอมเป็นช้างเท้าหลังนึกออกไหมอืมนั่นน่ะธรรมชาติเป็นอย่างนั้นผู้หญิงเก่งเนี่ย ก็เลย ไม่เป็นโสดก็ต้องเลือกผู้ชายที่ ด้อยกว่า ด้อยกว่าในที่นี้คืออาจจะการศึกษาอาจจะหน้าที่การงานอาจจะเนี่ยการประสบความสำเร็จก็จะด้อยกว่า แล้วทีนี้ผู้ชายที่มันด้อยกว่าที่ไหนอ่ะมันจะรู้สึกดี คือเขารู้สึกดีเพราะเขาสบายพูดถ้าที่ครูประสบการณ์ครูนะผู้ชายที่แต่งงานกับผู้หญิงเก่งนะ ส่วนใหญ่เขาแต่งเพราะว่าเขาอยากสบายส่วนใหญ่จะเป็นผู้ชายไม่ขยันบอกเลยถ้าผู้ชายขยันก็จะไปเลือกผู้หญิงเขาก็จะรวยเองนึกออกป่ะแล้วก็จะได้ผู้ชายที่ไม่ขยันหรอกแล้วปากหวาน ปากหวานประจบประแจงพูดถึงหน้าเรียกว่า ร้ายอ่ะรัวร้ายรอบเลยเพราะครูนะคือประเภทแบบหน้าไหว้หลังหลอกเลยอะประเภทผู้ชายอย่างนั้นอ่ะ ก็จะเจอแบบนั้นแล้วผู้หญิงเนี่ยที่เก่งเนี่ยก็จะเป็นคนที่เข้มแข็งอ่ะอย่างที่บอกนะชีวิตวัยเด็กอาจจะเจออะไรมาแล้วก็รู้สึกว่าต้องต่อสู้ด้วยตัวเองพอเข้มแข็งเสร็จปั๊บต้องการคนปลอบใจก็ไปเข้าล็อกพอดีเลยไปเจอผู้ชายที่แบบพูดเก่งเอาใจเก่งอืม พอเขาอยู่ด้วยเขาอยู่ด้วยอะไรคะ ผลประโยชน์ค่ะ เขาอยู่กับผู้หญิงเก่งด้วยผลประโยชน์ เพราะว่าให้เงินเขาใช้ ผู้หญิง เอ่อ ครูเจอหลายคนที่มานั่งร้องไห้กับครูที่ ที่จองเวลามาเปิดไพ่เอยอะไรเอยมานั่งระบายแล้วครูมาสอนหายใจอะไรเงี้ย ผู้หญิงเป็นคนเลี้ยงผู้ชายด้วยซ้ำไป ผู้หญิงเก่งเนี่ย เพราะว่าคุณทัพอ่ะ คุณเข้มแข็งอ่ะ เขาไม่อยากได้คุณหรอก ถ้าคุณไม่จ่ายเงินให้เขาอ่ะ เออ นึกออกป่ะ เขาพอคุณเปย์เขา แล้วเขาก็จะต้องเหมือนกับเชื่อฟัง เหมือน เหมือนจะเชื่อฟังคุณ อืม แต่ข้างในอ่ะ แน่นอนค่ะ เขาจะรู้สึกว่า มันถูกกดอ่ะ ความเป็น ความเป็นเจ้าป่า เออ ความเป็นผู้ชายที่แบบต้องมีอีโก้อย่างเงี้ย มันถูกกดไว้ เขารู้สึกว่าเขาอยากเป็นคนมีอำนาจ แต่เขามีกับคุณไม่ได้ เอาไงล่ะ เขารู้สึกแย่กับคุณ เขาบางทีเขาเห็นคุณสำเร็จ เขาเห็นคุณประสบความสำเร็จ เห็นคนชมคุณ เห็น เขาก็จะรู้สึกว่าตัวเขาเหลือแค่เนี้ย ผู้ชายเกลียดมากเลยอะไรที่ทำให้เขารู้สึกตัวเล็ก ทำยังไงเขาถึงจะรู้สึกตัวใหญ่ และรู้สึกสำคัญ ความคิดตื้นๆของคนโง่ๆ มีเมียน้อยไง อืม มีเมียน้อยที่จนกว่า เขาก็เอาเงินเมียหลวงมาให้เมียน้อยเนี่ย เจออย่างเงี้ยหลายคน เอาไปให้เมียน้อย เวลาอยู่กับเมียน้อยแล้วรู้สึกว่าค่านี่ใหญ่เหลือเกิน เงินของข้านี่ ค่าเงินมีสูงมาก ให้เงินเมียน้อย ให้สองพันเมียน้อยไหว้แล้วไหว้อีก อันนี้เขาพูดกับเมียหลวงจริง ให้แล้วไหว้แล้วไหว้อีก ก็เลยไปทำแบบนั้น เป็นอีโก้โง่ๆ อีโก้ที่แบบไม่ใช่เงินตัวเองอ่ะ อืม เจอเยอะมากๆค่ะ ปัญหาคือเมียหลวงร้องห่มร้องไห้ขอร้องให้เขาไปเลิกกับเมียน้อย แล้วก็จะรักษาคนคนนี้ไว้อะ อ๋อ ยังเอาไว้อีกเหรออะไรเงี้ยบางทีก็เอาไว้เถอะ หนูรักเขา คุณรักเขามากกว่าตัวเองเหรอ ขอหน่อยเลย นัดเวลามา พอดีคุณเนี่ยคุยปรึกษาเฉยๆ เปิดไพ่ยังไม่ได้แก้ปม ครูบอกขอแก้ปม นัดเวลามาแก้ปม เท่านั้นแหละ ปม ขาดรัก ถูกพ่อแม่ treat เหมือนแบบพ่อแม่เข้มงวดแบบประมาณนี้เลย พ่อแม่ไม่ เขารู้สึกว่าพ่อแม่ไม่รักเขา แล้วเขารู้สึกว่าเขาไม่มีค่า ถูกใช้งานตอนเด็กๆก็ถูกใช้งานหนักอะไรเงี้ย เขาก็เลยรู้สึกว่าใครก็ตามที่มาปฏิบัติต่อเขาเหมือนเอาอกเอาใจเนี่ย เขารักหัวปักหัวปั๊มเลย เออ โดยเฉพาะคนเนี่ยไล่ไปเจอคนกระล่อน เจอคนคนเนี้ย รักหัวปักหัวปั๊มเลย รู้ว่าเขาไม่ดียังไม่เลิกอีกนะ สุดท้ายมาดูแล้วโอเคเขาเป็นปม ก็เลยต้องนัดแก้ปม โอ้โห กว่าเขาจะเลิกได้ กว่าเขาจะ เอ่อ เห็นคุณค่าของเธอ เพราะการที่จะเลิกได้นะ คนที่มีปมนะ แล้วเจอคนแบบนี้มาครอบงำเนี่ย มันเหมือนโดน บางคนใช้คำว่าโดนของไม่ใช่หรอก คือผู้ชายคนเนี้ยมาตอบโจทย์เขา เขาขาดรัก แล้วผู้ชายคนนี้เอาความรัก ซึ่งเป็นความรักจอมปลอม คือถ้าเป็นรักจริงใครจะไปยุให้เลิกอะ รักจริงอะ ครูก็ต้องส่งเสริมใช่ปะ ใครๆก็รักจริงเป็นรักสวยงาม แต่นี่อะไรเนี่ย นะ มาบอกว่ารักเธอแต่เอาเงินเธอไปเลี้ยงผู้หญิงอื่น แล้วเธอก็เลิกไม่ได้ เพราะว่ารักเขา ไม่ใช่นะ แล้วปรากฏว่าที่แท้จริงเธอไม่ได้รักเขาหรอก เธอไม่กล้าออกจาก เพราะเธอรู้สึกว่าออกจากคนนี้แล้วเจอเธอจะไม่เจอใครอีก เพราะว่าด้วยความที่เธอเป็นผู้หญิงเก่งๆเนี่ย เธอรู้สึกว่า ผู้ชายเก่งก็ไม่เลือกเธออยู่ดี เธอคงไม่เจอใครแล้ว เธอคิดเหมือนกับเธอไม่รู้สึกเหมือนตัวเองไม่มั่นใจในตัวเองว่าเธอจะเจอใครที่ดีกว่านี้ไง เจอแก้ปมไป เธอมั่นใจ แล้วเธอก็ไปออกสังคม แล้วเธอก็ไปเจอคนที่คู่ควรและดีกว่าสุดท้าย เลิกได้ บุญมากๆ คือเธอบอกว่าเธอสบายใจไม่เคยสบายใจแบบนี้มาก่อนเลย เธอรู้สึกดีมากที่เธอกล้าที่จะตัดสินใจและเลือกคนใหม่ แล้วครูก็เลยบอกเธอว่า จำไว้นะ อย่ารักใครมากไปกว่าตัวเอง ถ้าคนใหม่คนนี้เป็นเหมือนคนเดิมก็ให้เลิก เออ อย่ากลัว เพราะเธอทนกับคนเดิมเป็นสิบสิบปี เออ ที่ทำร้ายเธอ ผู้หญิงเรานะ ไม่ว่าจะเก่งหรือไม่เก่งนะ อย่าทนให้ใครทำร้าย นะ อย่ากลัวว่าจะไม่มีใคร เราต้องเชื่อ มั่นในความดีของเรา เราต้องมีดีสักอย่างสิ สิ่งหนึ่งที่เราดีก็คือ เราจริงใจ เราไม่หลอก เรา เราไม่ใช่ผู้หญิงสำส่อน เราไม่ใช่ผู้หญิงง่าย เราจริงใจ เรารักใครรักจริง รักเดียวใจเดียว ไม่มั่วไปเรื่อย นะ เรามีคุณค่าในแบบของเรา ถ้าเราพลาดคนเลวคนนี้ไป เราก็ต้องมีคนอื่น ถ้าเราไม่มีคนอื่น เจอแต่คนเลวๆ จงอยู่คนเดียวอย่างมีศักดิ์ศรี นะ รัก รักได้ ไม่ได้บอกว่ามันรักใครไม่ได้ ผู้หญิงเก่งรักได้ แต่ห้ามรักใครมากกว่าตัวเอง เพราะผู้หญิงเก่งส่วนใหญ่จะมีปม ถ้าคุณมีปมรู้สึกว่าให้คุณสลัดความรักไม่ได้ รู้ว่าไอ้นี่มันเลวเหลือเกิน มันทำร้ายจิตใจคุณมาตลอด แต่คุณออกไปไม่ได้ มาแก้ปมซะนะคะ จองเวลามา แอดไลน์มาเป็นการส่วนตัวนะคะ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด สี่ ห้า หก หนึ่ง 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 ค่ะ